สวัสดีค่ะสะใภ้เกาหลีมาดามลี อี พี ห้า นะคะ อี พี นี้จะพาทุกคนไปแหล่งช้อปปิ้งชื่อดัง อย่างมยองดง หรือที่คนไทยเรียกกันติดปากว่าเมียงดงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานของอร่อยๆกันที่นั่น แต่ก่อนอื่นฝากทุกคนกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ของอร่อยๆที่ว่าจะพาทุกคนไปทานในวันนี้ เป็นเกี๊ยวซ่าค่ะ หรือว่าที่เกาหลีเรียกว่ามันดูนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคันกุกซู ร้านนี้มีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาได้รางวัลระดับมิชลินถึง สาม ปีซ้อนเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะหาร้านไม่เจอนะคะ ร้านนี้เดินเข้าไปเลยสตาร์บัคนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือ เมื่อเราเดินเข้าไปในร้านเราก็จะเห็นป้ายมิชลินเรียงรายเลยค่ะ ร้านนี้ชื่อว่ามยองดงคโยจานะคะ เปิดมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าหกหก หรือ ห้าสิบหก ปีได้แล้วค่ะ บางท่านก็อาจจะยังไม่เกิดนะคะ ร้านนี้ขายอาหารแค่ สี่ อย่างค่ะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวคันกุกซู มีมันดูเกี๊ยวซ่านะคะ แล้วก็บีบิมกุกซู แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคงกุกซู ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวในน้ำถั่ว สีขาวๆนะคะ ที่คนเกาหลีชอบทานกัน เดี๋ยวเราเข้าไปหาที่นั่งกันค่ะ ที่นั่งจะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นห้องค่ะ ฝั่งขวาก็จะเป็นโล่งๆ ข้างบนก็จะมีเมนูให้เราเลือก ส่วนในเรื่องของราคาไม่แพงนะคะ ก๋วยเตี๋ยวจะอยู่ที่ เก้าพัน วอน มันดูก็อยู่ หนึ่งหมื่น วอนนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาพระเอกของเราเป็นเกี๊ยวซ่ามันดูตัวใหญ่ๆเลยนะคะ อุปกรณ์การทานนั้นจะอยู่ด้านข้างโต๊ะเสมอนะคะ ที่เกาหลีให้เราดึงลิ้นชักออกมา นี่ค่ะ ในเมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็คีบมันดูตัวใหญ่ๆเลยนะคะ คือตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ พอเราทานเข้าไปเราจะสัมผัสได้ถึงรสชาติที่ละมุนนะคะ กลมกล่อม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเกี๊ยวเนื้อแน่นๆมากๆเลยค่ะ เกี๊ยวหนึ่งคำนี้ก็คือเต็มปากเลยนะคะ สามารถจะต้องกัดเป็นสองชิ้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะนางเอกของเราอีกอย่างหนึ่งก็เป็นก๋วยเตี๋ยวคันกุกซูนะคะ มาในเส้นนุ่มๆ แล้วก็มีหมูสับราด แล้วก็มีตัวเกี๊ยวห่อตัวใหญ่ๆลอยมาให้ด้วยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเติมน้ำจิ้มได้ถ้าเกิดว่ารสจืดเกินไปนะคะ วันนี้เราสองคนก็สั่งมาคนละชามนะคะ แล้วก็เกี๊ยวอีกหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดเนี่ยจะมีประมาณสิบตัวค่ะนะคะ ซึ่งว่าถ้าไปทานกันสองคนสั่งคนละชาม แล้วก็มีเกี๊ยวซ่าก็ถือว่าอิ่มแล้วนะคะ ก็คืออิ่มมากเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวก็เยอะมากๆเลยค่ะนะคะ อย่างที่ทราบกันเกาหลีปริมาณอาหารจะเยอะ เมื่อทานกันอิ่มแล้วเราสองคนก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ไม่ลืมที่จะสั่งสองชุดเพื่อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ของโอป้านะคะ เอาเป็นว่าใครมาเดินเล่นที่เมียงดงก็อย่าลืมแวะกินทานเกี๊ยวร้านนี้รับรองอร่อยค่ะ มาดามลี confirm นะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ